ทานโปรตีนอย่างไรที่ทำให้ร่างกายสามารถเสริมสร้างและรักษากล้ามเนื้อได้ นุ่นว่านี่คือหนึ่งในเหตุผลที่หลายๆคนทานโปรตีนใช่ไหมคะ แต่เรารู้ไหมคะว่าการที่ร่างกายจะสามารถเสริมสร้างและรักษากล้ามเนื้อได้ มันจำเป็นที่จะต้องได้กรดอะมิโนตัวหนึ่งค่ะ กรดอะมิโนตัวนี้จะชื่อว่าลูซีน ในหนึ่งครั้ง หนึ่งมื้อ หรือหนึ่งโดสที่เราทานอาหารเข้าไป เราจำเป็นที่จะต้องให้ร่างกายเนี่ยได้รับกรดอะมิโนที่ชื่อว่าลูซีนเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยขั้นต่ำ สองจุดห้า กรัม เพื่อให้ร่างกายสามารถส่งสัญญาณไปที่กล้ามเนื้อ ให้กล้ามเนื้อสามารถเสริมสร้างและรักษาตัวมันเอง หรือที่เรียกว่า Muscle Protein Synthesis นั่นเอง แล้วเราจะทำยังไงที่จะทำให้เราได้ลูซีน สองจุดห้า กรัมล่ะคะ นั่นคือการทานปริมาณโปรตีนให้ถึงในแต่ละมื้อ ปริมาณโปรตีนอันนั้นเนี่ยคือขั้นต่ำ สามสิบ กรัม แล้ว สามสิบ กรัมโปรตีนเราจะหาได้จากไหนได้บ้าง ถ้าเราทานง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือไข่ค่ะ นุ่นเนี่ยถึงได้เป็นคนที่ชอบกินไข่มากๆเลย แต่อย่ากินแค่ หนึ่งถึงสอง ฟองนะคะ ต้องกินขั้นต่ำประมาณ ห้าถึงหก ฟอง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ปริมาณลูซีนที่ถึง หรือถ้าเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทานขั้นต่ำนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กรัม ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับโปรตีนเนี่ยประมาณ สามสิบ กรัม แล้วก็ได้ลูซีนเนี่ยประมาณ สองจุดห้า กรัม หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่นุ่นเนี่ยเอาชัวร์ๆเลยว่านุ่นน่ะจะได้ลูซีน สองจุดห้า กรัมแน่นอนนะคะ นั่นก็คือนุ่นเลือกทานเวย์โปรตีนที่นุ่นทานอยู่ เพราะว่าเวย์โปรตีนเนี่ยก็คือโปรตีนที่มาจากนมวัว เขาสกัดเอาแต่โปรตีนออกมา ในหนึ่งเวย์โปรตีนที่นุ่นทานเนี่ยนะคะ นุ่นก็จะได้ลูซีนเนี่ย สองจุดเก้าห้า กรัม คือเขาคำนวณมาให้เสร็จสรรพอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่นก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้นุ่นแน่ใจว่าในหนึ่งครั้งที่นุ่นทานมื้ออาหารเข้าไปเนี่ย นุ่นจะได้ลูซีนครบถ้วน เพื่อที่ร่างกายจะสามารถนำไปเสริมสร้าง แล้วก็รักษากล้ามเนื้อให้กับนุ่นได้ค่ะ